จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเบาๆอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท เป็นรถกระบะที่ผ่อนน้อยมาก ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าขาแล้วที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ สวัสดีกับเช้านี้นะคะสำหรับวันนี้ที่นำมาแนะนำนะ มาแนะนำเนี่ยมีสองคัน ลดราคาถูกปีใหม่ เออ ลดราคาถูกปีใหม่สภาพดี แถมตัวเนี้ยพร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบแล้วใส่ล้อผ่าแล้ว รถสวยไมล์น้อยรถปีใหม่ดอกเบี้ยถูกนะสำหรับตัวนี้จะเป็นนิสสันนะคะ NP สามร้อย เป็นกระบะทำมาหากิน ตัวนี้นะคะโฉมปัจจุบันนะคะ รถสวยรถใหม่ รุ่นนี้จะเป็น หก เกียร์และเป็นรุ่นใหม่และเป็นเครื่อง สองจุดห้า รุ่น เอส แอล นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกด้วย ใหม่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ลูกค้าสามารถเอาไปขนของได้เลย ขนหนักขนเบาขนได้หมดนะคะสำหรับคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือน มาดูสภาพเลย หายากมากตัวนี้เนาะได้ปีใหม่ด้วยนะคะ ได้รถใหม่น้อยนะคะ ได้สภาพสวยขนาดนี้เนาะ สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวออกห้างเลย สีเขาสวยมากนะนิสสันน่ะ นี่เห็นไหม เครื่องนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี เจ เอส Turbo เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เนาะไม่ต้องห่วงเลยกำลังขับเคลื่อนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน นิสสันเขาจะแตกต่างจากรุ่นอื่น รุ่นอื่นไม่มีนะ ตัวนี้เขาจะมีที่เหยียบ นี่เห็นไหม มีที่เหยียบให้ด้วยนะคะ ไว้ขึ้นข้างเวลาเราจะขึ้นขนของข้างข้างๆนะคะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ที่เต๋าบอกว่าพร้อมพร้อมยังไงนะคะ นี่ล้อผ่านะ คุณเอาไปอย่างน้อยๆคุณไม่ต้องไปเสริมแหนบล้อผ่า เพราะว่าเต๋าทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะเสริมแหนบมาแล้วเจ๋งไหมล่ะ ใครจะไปบรรทุกเบาก็ได้นะคะ ใครไปใส่หลังคาเพิ่มนะคะ จะไม่บรรทุกหนักก็ได้แต่เนี้ยเหมือนเพิ่มขึ้นมาทำให้เราสบายใจขึ้นว่าเวลาเราขนของไปต่างจังหวัดนะคะ ขนของหนักๆมันสามารถรับน้ำหนักได้นะคะ หรือว่าจะไปขนคนงาน หรือว่าจะไปขนอะไรก็ตามแต่ขนปาล์มขนอะไรก็ตามเนาะ รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะสำหรับ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้นะคะสำหรับคันนี้ไม่เคยใส่หลังคามานะคะ ไม่เคยใส่หลังคา ไม่เคยบรรทุกหนักนี่สังเกตได้จากกระบะนะคะ กระบะเป็นกระบะออกห้างเลยนิสสันนะคะจากศูนย์นิสสันเลยนี่ใหม่กิฟนะคะแล้วก็ไม่เคยบรรทุกหนักจริงๆเนี่ยหัวเกียร์สวยมากเลยเหมือนวินเทจเลยอะ่ะนี่ จับถนัดมือมาก เป็นรุ่นใหม่ หก เกียร์แล้วนะคะ นี่หัวเกียร์วินเทจมากนะคะ แล้วก็มีหน้าจอมาด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ ออปชั่นเต็มมาพร้อมกับจอถอยนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ โอ้โห ใหม่มากนะคะ จะบอกว่าเครื่องเสียง ซี ดี วี ซี ดี เล่นได้หมดเลยนะคะ แถมมีจอถอยมาด้วย พร้อมๆแบบนี้นะคะ โอ้โห นิสสันอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีนะ เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ได้กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้กุญแจรีโมทครบนะ บอกเลยว่าออปชั่นเขาเต็มแค่ไหนนะ มาดูสภาพเครื่องกัน นี่เครื่อง สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะคะ นี่เขามาพร้อมกับเครื่อง เทอร์โบ แล้วก็กำลังขับเคลื่อนดีมากๆนะคะ ยิ่งเป็นตัวเครื่อง common rail รุ่นใหม่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วที่สำคัญการขับเคลื่อนโคตรดีมากๆนะกำลังดีนะ ลูกค้าไปใช้เหอะต่อให้คุณ เสริมแหนบเสริมล้อเสริมล้อเพลาล้อผ่านะนะนะคะ ต่อให้คุณใช้น้ำหนักประมาณ สาม ตัน สี่ ตันยังไงกำลังขับเคลื่อนของเขาก็จะไม่ลดนะคะ เพราะนิสสันนี่เขาได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่ากำลังขับเคลื่อนเขาดีจริงๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมินินะคะ มินิกระบะมินิเล็กนะคะ ส่งแก๊สเอาไปทำ food truck ขนของขนย้ายของขายของอะไรก็ตามแต่นานา บอกเลยว่าถ้าได้ตัวนี้ไปคุ้ม Suzuki Carry ปี สองพันสิบสี่ กับราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รถสวยมาก ไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน โล ได้รถกระบะหัวเดียวเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดหก นะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยติดแก๊ส เป็นเครื่องเบนซินกำลังดีมากๆ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้แบบ ต่างจังหวัดหรือว่าไปวิ่งตามเขาตาม ซอกขายของเนาะ บางคนแสนกว่าบาทก็ลงทุนขายของกันใช้ได้ยาวๆนะคะ ไปในพื้นที่ธุรกันดารได้ ไปในพื้นที่แคบๆตามหมู่บ้านเนาะ ขับไปตามหมู่บ้านขายของไปขายของสังฆภัณฑ์สังฆทาน ไปขายอะไรก็ตามแต่อะไรไปขายเกี่ยวกับ รถพุ่มพวงนะ รถเล็กๆ บางพื้นที่อาจจะเข้าไม่ได้นะ แต่สำหรับ Suzuki Carry คันนี้ไปในพื้นที่แคบๆได้ จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนเบาๆอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท เป็นรถกระบะที่ผ่อนน้อยมาก ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าขา แล้วที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วย คันนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ สีทูโทนข้างล่างเป็นไฟเบอร์สีดำนะคะ แล้วตัวนี้นะ การทรงตัวดีมากนะ บางคนบอกว่ามันจะลอยมันจะโค้งไหม มันก็มีบ้างเนาะ ถ้ารถไม่ได้บรรทุกหนัก แต่ถ้าคุณไปบรรทุกของเยอะๆของหนักๆ อย่างลูกค้าเต๋าเนี่ยเขาเป็นบรรทุกแก๊สนะคะ เป็นร้านส่งแก๊สอย่างเงี้ย บรรทุกหนักมันก็จะไม่ลอยนะ แต่ถ้ามันเป็นแค่ตัวรถมันไม่ได้บรรทุกอะไรเลย มันก็มีบ้างนะคะ ขับเร็วๆนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เขาไม่ได้มาเพื่อให้เรา fast นะ ไม่ได้ให้มาเพื่อ fast เพื่อซิ่งนะ อ่ะ คันนี้มาพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นเลยจ้า สวยๆเลยยางสี่เส้นลูกค้าจ๋าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมคือสภาพมันมาพร้อมมันการันตีได้อยู่แล้วจากเลขไมล์แค่ สองหมื่น โลนะ แล้วบางคนไม่ต้องเอาไปบรรทุกหนักนะ อย่างลูกค้าเต๋าไปส่งแก๊สอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปไปใส่หลังคานะ แต่เขาเอาไปเพื่อนะคะเพื่อความอเนกประสงค์ก็คือมันสามารถเปิดได้สามทิศทางนะคะ เปิดซ้าย เปิดขวา เปิดหลังได้นะคะ เปิดแล้วก็ขนของลงได้ บางคนขนทรายขนดินขนอิฐนะคะ ขนของแล้วก็เปิดท้ายแล้วก็นี่ลาดลงไป บางคนก็ไปเสริมนี่เสริมเฉพาะข้าง แล้วก็เปิดฝาท้ายได้นะคะ ก็มันได้ความอเนกประสงค์ มันเป็นมินิมินิเขาเรียกว่ามินิ food truck บางคนเอาไปทำ food truck ไปขนของ บางคนเรียกมินิกระบะมินิแบบคำว่ามินิก็คือเล็ก สามารถคล่องตัวเอาไปใช้งานได้ดีนะคะ ภายนอกสวยไม่พอนะคะ เข้ามาดูภายใน ความที่เขาเป็นรถแบบเก๋ๆน่ารักเนาะเห็นไหมเขาจะเป็นออกแนววินเทจมือหมุนน่ารักกิ๊บเก๋นะ คือมันน่ารักอะ่ะ มันน่ารักจริงๆนะ ไปกันเนี่ยได้ทั้งสามคนมันเนี่ยไปแม่ลูกนั่งได้นี่พ่อนั่งได้ไปกันได้เลย หรือว่าจะขนขายของขายก๋วยเตี๋ยวขายต้นไม้อย่างน้องนูบอกก็ขายต้นไม้เนาะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ